กราบสวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ผมก็เข้ามาจะมาแจกตัวละครที่ชื่อว่า มิกกี้เมาส์ วิธีที่จะอัปโหลดตัวนะให้คุณทำการ ไปโหลดแอปตัวนี้ก่อนที่ลิงก์ใต้คลิปครับ ซึ่งสามารถโหลดได้ใน Play Store นะครับ พอคุณโหลดแล้วนะครับ ไม่ต้องเข้าแอปตัวนั้นนะครับ ให้คุณไปที่ YouTube แล้วก็หา พิมพ์คำว่าแจกตัวละครมิกกี้เมาส์นะครับ ไอตัวเนี้ย มิกกี้เมาส์เดี๋ยวแจกมิกกี้เมาส์ นะครับผม ก็อย่าลืมติดตามทางนี้คนนี้แหละ แล้วแป๊บ ต้องปิดก่อนอย่ามีใครรู้ ครับ และหลังจากนั้นให้คุณทำการไปลิงก์นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะ ลิงก์แอปตัวนั้นด้วย ให้เรากดแตะไปนะ ตรงนี้ พูดย้ำกี่รอบเนี่ยไม่บอกนะครับ คือหลังจากนั้นนะครับ มันก็จะบอกให้เราเข้าตัวแอปตัวนั้นนะครับ แอปที่ชื่อว่า Deadbook ครับ ไหมรอก่อนให้นะ แล้วก็อย่าและเราจะต้องไปโหลดแอปตัวหนึ่งครับ ซึ่งผมโหลดแบบเสียตังค์นะ อุตส่าห์เสียตังค์มาทั้งหมดเลย แอปเนี้ยคือเราจะต้องโหลดนะครับ แบบเสียตังค์แบบไม่เสียตังค์ก็ได้นะครับ และหลังจากนั้นครับ ผมจะย้ำอีกทีนะครับ ให้เราโหลดแอปตัวนี้มาครับ ไม่อย่างนั้นเราก็จะไม่สามารถที่จะโหลดตัวคอมมิกกี้เมาส์ได้นะครับ ไปเดี๋ยวที่ลิงก์แอปตรงนี้ด้วยนะ เดี๋ยวที่ลิงก์แอปตรงนี้นะแต่แบบไม่เสียตังค์นะขี้เกียจโอเคปะโอเค และหลังจากนั้นนะครับ ให้คุณทำการกดไปตรงนี้เลย กดเปิดด้วยนะครับและหลังจากนั้นคุณก็เห็นทีครับ3ตัวแอปนะครับ ที่มันให้เปิดได้ ผมก็จะให้ทุกคนอยู่ตรงนี้ครับ และผมแนะนำให้ทุกคนกดแค่ครั้งนี้นะครับ กดในครั้งนี้ไปเรื่อยๆครับ หรือว่าผมสามารถกดทุกคนได้ นะครับผม แล้วก็รอ ลิ้นนะครับรอให้มันขึ้นคำว่า รอให้มันขึ้นคำก่อนนะครับ รอให้มันขึ้นนะครับ เห็นไหมครับถ้ามันขึ้นอันนี้แล้วให้เรากด ตรงนี้เลย กดตรงนี้กดออก แล้วก็เข้าไปแล้วก็เข้าตัวแอปเลยครับ ง่ายๆแค่นั้น แล้วมันก็จะมีนะครับ เป็นแพทนะครับ ให้คุณเลื่อนลงมา มันก็จะเห็นกับแพทอันนี้นะ กดเข้าไป
มันเหมือนจะได้แล้วอะตอนนี้แข็งแบบปลากระจกแตกแน่ นอนนะครับตอนนี้ เริ่มรู้แล้วว่าคนญี่ปุ่นมันทำอะไร
แล้วก็อย่างนี้นะครับแล้วถ้าคุณกดเข้าไปตรงนี้มันจะมีอย่างนี้ครับ
ต่อ ไอเดียใหม่ละคือตอนนี้มันก็เกือบจะกลมแล้วแหละ
ครับ แลก
ไปนะเดี๋ยวลองห่อดูว่า
แล้วคุณก็ต้องมาต่อส่วนเองนะครับ
เหมือนกลับมาจุดเริ่มต้นใหม่ครั้งหนึ่ง
ต่อส่วนเองนะ ผมไม่ต่อส่วนให้ด้วยนะครับ
แกะอันที่เพิ่งห่อเมื่อกี้ออกนะครับหลังจากที่เราทุบมันมานาน
ซึ่งหลังจากนั้นที่ผมได้ไปทำคลิปนะครับ
แล้วก็แหละ อันนี้คือไอ้แผ่นที่ห่อมาเมื่อกี้นะครับ
นี่ให้ดูนะ
ออกมาแล้วมันดีขึ้นแต่มันยังเขยิบเหมือนเดิม
คือแอปตัวนี้ที่ผมกำลังรีวิวอยู่เนี่ยมาสั่งเซฟได้ด้วย
ทุบมาแล้วมันไม่เข้า
นะครับทุกคนจะเห็นคลิปเราตัวนี้นะที่ผมไม่ตั้งชื่อไว้
เดี๋ยวจะห่อเพิ่มแล้วกัน อีกสักม้วนหนึ่ง
แต่ก็มิกกี้เมาส์นะครับ
เรียบร้อย2ม้วนอย่างเท่านี้
แล้วผมก็ต้องทำอย่างเงี้ยแล้วผมก็มาขยับตรงนี้ขยับตรงนี้นะครับ แล้วก็ล่างที่สองนี่ อ๋อเนี่ยนี่แหละครับ ครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แอปตัวนี้นะครับ แอปตัวไหน คือผมต้องสอนละเอียดครับเผื่อใครไม่เข้าใจนะครับ
เย็นละเลย
เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แอปตัวนี้แค่นี้แหละครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ